นาง finish นะคะเป็น soft matte นะคะแต่มีความ glow เล็กๆคุณค่าที่คุณคู่ควรจ้ะ <laughs> พอลงแล้วอุ้ยมันแบบ อุ้ยโธ อ่ะมาแล้วยังเธออ่ะมาแล้วนะคะสวัสดีค่ะเมษามาแล้วนะคะวันนี้นะคะ L'Oreal คุณค่าที่คุณคู่ควรนะคะ Infallible เดี๋ยวเราจะมาเมาท์มอยนะคะ Infallible 32 hour fresh wear เธอ32ชั่วโมงเลยเหรอ คือแบบว่าถ้าเกิดว่าเธอจะไปเที่ยวอย่างเงี้ยเธอก็หลับไปตื่นหนึ่งแล้วก็เธอก็ออกไปเที่ยวอีกรอบหนึ่งได้นะวันนี้ได้มาทั้งหมด4สีนะคะ4สี นะคะสีเขาจะบอกตรงนี้ นะคะมีจริงๆแล้วมันมีตั้งแต่เบอร์ ช่วงเบอร์แบบ light นะคะก็จะเป็นเลขแบบ010 015 020อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ที่ฉันได้มาก็เป็น warm undertone นะคะส่วน light จะเป็น natural undertone นะคะต่ำลงมาก็จะเป็น ต่ำกว่านี้ก็จะมี cool กับ warm undertone นะคะซึ่งดิฉันก็เลือกมา แล้วคือไป test นะคะไป test อันนี้คือไปเอาที่วัตสันนะแล้วก็มันไม่มีตัวอย่างเขาบอกว่าตัวอย่างมันยังไม่มานะคะแล้วฉันก็ไม่รู้จะ test ยังไงนะคะก็เดาๆเอาหยิบสุ่มมานะคะมาแบบสุ่มมาเผื่อแบบทุกคนนะคะตั้งแต่เบอร์ นี้นะคะ100 120 125 200นะคะทั้งหมดนี้เป็น warm undertone หมดเลยนะเดี๋ยวเราจะมา test ให้ดูนะว่า ในช่วงที่เป็นช่วงนี้คือปกติ อาจจะต้องใช้สีที่มันขาวขึ้นนะเพราะว่าช่วงนี้ปกติเป็นช่วงที่สีผิวที่มัน สว่างกว่าช่วง summer นะช่วงหน้าร้อนนะเพราะช่วงหน้าร้อนอย่างเงี้ยสีมันก็จะเข้มกว่าปกติใช่ไหมพอเข้าฤดูฝนฤดูหนาวอย่างเงี้ย ผิวเราอ่ะก็จะมีความแบบสว่างขึ้นนะแล้วก็ช่วงนี้ก็ไม่ได้ไปตากแดดอะไรมากมายนะคะก็เลยแบบว่ามีความสว่างขึ้นนิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะวันนี้อาจจะบอกว่าสีที่ตรงสีผิวนะตัวนี้นะ Infallible ตัว matte นะคะตัว matte เลยนะคะตัวนี้นะตัวที่ออกมาก่อนหน้านี้สีที่เข้าและพอดีผิวเราเลยเผื่อใครเอาไปเปรียบเทียบนะเราเป็น สีผิวประมาณ medium นะคะ medium tan ในช่วง summer นะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วง medium ค่อนไปทาง light นิดนึงไม่ light เนาะ คือชอบใช้ รองพื้นที่มันมีความ light to medium นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเบอร์ 128 เป็นสีที่พอดีผิวเราเป๊ะมากนะคะ 128 natural undertone นะคะตัวนี้นะคะ โอเค วันนี้คงไม่ test ตัวนี้เนาะเพราะว่ามัน matte มากนะคะ matte แบบ matte แบบคนผิวมันน่าจะถูกใจสิ่งนี้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา test ทั้งหมด 4 สีนะคะ 4 สี เริ่มจากสีที่ขาวที่สุดแล้วกันเนาะสีที่ขาวที่สุดก็คือ 100 นะเขาจะบอกเบอร์ไว้ตรงนี้นะคะ warm undertone เดี๋ยวแกะกันเลย 100 นะคะtest เดี๋ยว test บนผิวก่อน นะคะ เดี๋ยว test ที่ผิวแล้วก็ test ที่หน้าไปเลยเนาะอุ้ยขาวมากนะฮะขาวมาก อ่ะดูนะ ดู นี่ ออกขาวเหลืองเลยแหละเบอร์ 100 นะคะ เดี๋ยวลงที่หน้าให้ดู อุ้ย เธอ มันขาวไหมแต่ฉันว่ามันขาวก็จริงนะแต่แบบ พอลงแล้วอุ้ยมันแบบ อุ้ยเธอ อุ้ย เนี่ยเธอพอลงแล้ว ว้าย ว้าย เธอจะไม่น่าซื้อสีเข้มมาเลย สีเบอร์100คือถ้าลงบางๆคือได้อยู่นะเห็นไหม ดูในกล้องมันจะขาวมากเลยเนาะ ขาวมากเนาะอ่ะดูคอก่อนดูคอแต่ไม่รู้ว่าพอระหว่างวันแล้วมันจะเป็นยังไงนะอันนี้คือลงครึ่งหน้าก่อน นะคะลงครึ่งหน้าก่อนอ่ะ feel นี้เบอร์100นะคะเบอร์100เกลี่ยง่ายมาก อ่ะไม่เป็นไรต่อไปเดี๋ยวจะลองเบอร์120เดี๋ยวลงข้างนี้ อ่ะต่อไปเบอร์120นะคะเบอร์120ก็เป็น warm undertone นะอ่ะโอเค โอเค2ปั๊มเนาะ ก็จะ feel นี้นะคะสี ประมาณนี้นะคะ โอ้ย20นี่เป็นยังไงอ่ะติด ออกส้มๆหน่อยนะฉันว่า ส้มไหมเนี่ย มันมีความติดส้มนิดนึงเนาะ20 120เนาะ โอ้ย โอ้ยโอ้ย120ก็ได้อยู่นะ อุ้ยพอดีผิวด้วยอ่ะ อุ้ย อุ้ยยังไง ยังไง เดี๋ยวเกี่ยวก่อน อุ้ย เป็นงานผิวอุ้ยอุ้ย อันนี้100นะคะอันนี้120อุ้ยได้อยู่นะ120ยังไง ถ้าชอบขาวกว่าผิวนะ120ได้นะคะไม่ลอยไปเนาะอันนี้100ก็ลอยไปเนาะ120นะคะ100อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวมาสวอตที่แขนก่อนเทส100นะคะ120 100 120 120ติดแบบ ติดส้มจริงๆด้วย120นี้ถ้าดูในกระจกนี่คือโอเคเลยนะ เนี่ยโอเคเลย พอดีแบบคือแบบขาวกว่าผิวนิดเดียวแบบครึ่งเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เบอร์เดียวนะคะเดี๋ยวขอเช็ดฝั่งนี้นะฝั่งนี้ เห็นไหม เช็ดฝั่งนี้ฝั่งนี้คือ100นะจ๊ะ นะคะอุ้ยเป็นหน้ากากเลยอะเธอ ต่อไปเดี๋ยวจะลงเบอร์125 125นะคะเป็น warm undertone เหมือนกันนะคะ นะคะ125 125ออกสีอะไรอ่ะ โอเคเดี๋ยวเทสตรงนี้ให้ดู125ออกเหลืองเหมือนกันนะคะ125ออกเหลืองนะ โอเคไหม นี้นะ125ออกเหลืองนะคะ เดี๋ยวเทสที่หน้าก่อน นะฮะ โอ้ย125โอ้ย125มันใช่อ่ะแม่ อ่ะ125มันใช่เลยแม่ ใช่เลยจ้ะ อุ้ยแต่ว่ารอบนี้คือ L'Oreal ทำดีมากเป็นงานผิวที่ค่อนข้างcoverage แบบ medium นะคะ medium coverage นะคะมีความ บำรุงนะคะมีความเป็นแบบสกินแคร์ที่มีความเป็นรองพื้นอะ คนผิวแห้งใช้ได้นะคะ คนผิวแบบว่าต้องการความชุ่มชื้น ชุ่มชื่น คนผิวที่ต้องการแบบบำรุงอ่ะใช้ได้นะคะแล้วก็เราว่าคนผิวมันก็พอได้นะ พอได้นะคะอุ้ย125มันใช่เลยอ่ะแม่125โอเคไหมโอเคเนาะแต่ฝั่งนี้ก็พออัน125อันนี้คือ100นะคะ120นะคะแล้วก็125นะคะฉันว่า125คือกำลังดีเลยสำหรับฉันนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะมาเทสตัวสุดท้ายนะคะก็คือ200นะคะ200เป็น Warm Undertone เหมือนกัน200น่าจะเข้ม test นะคะ200นะคะ200เดี๋ยว test ที่แขน นะคะ200ออกแบบว่า มีความเข้มเลยเนาะติดส้มเหมือนอีกแล้วเหมือนกันนะคะเหมือนสลับกันเลยเนาะเหลืองเหลืองส้มส้มนะคะ ติดส้มนิดหนึ่ง นะคะเนาะ หวังว่าทุกคนคงเห็นนะคงเห็นนะคะอันนี้100นะคะอันนี้120นะคะ125แล้วก็200นะคะมันจะมีเบอร์130กับเบอร์140นะคะมันจะติด Cool Undertone นะคะซึ่งเราไม่กล้าเอามาเพราะว่าเคยใช้ Cool Undertone แล้วก็หน้าเทาๆหน่อยนะคะก็เลยข้ามไปเลยนะคะ โอเคประมาณนี้เนาะ4เบอร์เดี๋ยวแคปไว้ให้ดูนะคะเดี๋ยวแคปไว้ให้ดูเดี๋ยวขอยังไงดีลงหน้า ลงอะไรฝั่งนี้เหรอฝั่งนี้ เบอร์ อันนี้เช็ดออกแล้วเบอร์200เข้มเนาะเข้ม200คือเข้ม นะคะ สรุปว่าคนที่ มันจริงๆแล้วก็แล้วแต่คนอีกนั่นแหละ แต่คือ200ก็แบบ เหมือนพอดีผิวเราเนาะ พอดีผิวเราไหม อ่ะวิวไปสิ เนี่ย เราว่า200อ่ะมันพอดีผิวเรา นะแต่ด้วยความที่ เราชอบที่มันแบบว่าขาวกว่าหน้าเรานิดนึงนะคะยิ่งวันไหน ที่แบบว่า โชว์แบบหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเราอ่ะมันจะขาวกว่าหน้านิดนึงนะคะเราก็เลยชอบอะไรที่มันใช้รองพื้นที่มันขาวกว่าหน้านิดนึงอะไรประมาณเนี้ย นะคะโอ้ยเบอร์200เนี่ยเป็นเบอร์ที่พอดีผิวเราเป๊ะ เลยนะคะ พอดีเลย เนาะเธอว่าไหมแต่ติดใจ125แล้วว่า125เราติดใจ125สีแอบ drop นิดนึงด้วยเนาะเธอว่าไหม อ่ะอันนี้เบอร์200นะคะเบอร์200เราว่าเป็นเบอร์200ที่เป็นพอดีผิวเราเป๊ะเลยนะคะ200อ่ะโอเควันนี้เดี๋ยวจะลงขอเช็ดนะคะแล้วก็อันนี้คือเดี๋ยวแคปไว้ให้นะคะแคปไว้ให้ นะคะ นะคะแล้ววันนี้ขอลงเบอร์นี้นะ125นะคะ125นะคะเป็น warm undertone นะ yellow undertone นั่นแหละตัวนี้อาจจะติด ตัวนี้อาจจะติดส้มแล้วก็ตัวนี้อาจจะติดส้ม นะคะอ่ะโอเคเดี๋ยวขอเช็ดหน้าแป๊บนึงโอเคเขาบอกว่าตัวเนี้ย Infallible 22 Hour Fresh Wear นะคะ Foundation มีวิตามินซีนะคะแล้วก็มีกันแดดด้วยเพราะฉะนั้น ส่วนตัวนะรองพื้นที่มันมีกันแดดอยู่แล้วเนี่ยเธอไม่จำเป็นต้องลงกันแดดอีกคือพอสมมติว่ามันมีกันแดดเนี่ยมันลงกันแดดอีกนะ มันก็จะมีหลาย layer นึกออกไหมเวลาแต่งหน้านะจำไว้เลยว่าเธอไม่ควรหลาย layer แล้วพอหลาย layer เนี่ยมันแบบ มันมีความเอือดอะแล้วมันมีความซับซ้อนของทั้งบำรุงกันแดดแล้วไหนจะรองพื้นอีกเงี้ยบางทีเนี่ยมันไม่เข้ากันเนี่ยมันก็จะเอือดมันจะแบบ มันจะไม่อยู่บนหน้าเราอะประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นนะคะก็ไม่ต้องลงนะถ้าเกิดว่ารองพื้นเนี่ยเขามีกันแดดอยู่แล้วนะคะมีวิตามินบำรุง C&E นะคะติดทน32ชั่วโมงอลังการไหมล่ะรองพื้น Infallible Fresh Wear นะคะคุณค่าที่คุณคู่ควรจ้ะ <laughs> นะคะปกปิดติดทนนะคะปกปิดระดับมีเดียมนะคะ โอเคไหมโอเควันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะลง125นะคะขอลง125ลงด้วยแปรงของ เซโฟเนาะ คุณแปรงเซโฟนะคะ ลงง่ายมากเธอ ทำให้ฉันนึกถึงแบบ ถึงอะไรอ่ะ บ๊อบบี้บราวน์เหรอ อุ้ยเธอเดี๋ยวฉันว่างแล้วฉันมาเปรียบเทียบ ดูสิมันลงง่ายมาก มันลงง่ายมาก นะคะ สองปั๊มได้ทั้งหน้า เธอมันลงง่ายจริงๆ เราว่า มือใหม่ใช้ได้ นะคะ มือใหม่ใช้ได้เพราะว่ามันลงได้ เป็นไง125เธอว่า คืออย่างที่บอกอะเบอร์200เนี่ยอาจจะพอดีผิวเราเนาะ พอดีผิวนะคะแต่ว่าเราก็ชอบที่มันแบบ สว่างกว่าผิวนิดนึงเลยใช้125นะคะ125อ่ะใครจะแบบว่าจะเลือกนะคะก็เลือกดีๆนะแต่เราให้ทริค ให้ไอเดียไปเนาะวันนี้สีผิวที่พอดีผิวเราก็คือมีเดียมนะคะ200นะคะเป็น warm undertone นะคะ ลงง่ายนะคะไม่เซ็ตตัวไว มากนะคะ คือตัวเนี้ย เราว่าเหมาะสำหรับแบบ คนที่ลงเป็นแล้วตัว matte นะเพราะว่ามันเซ็ตตัวไวมากนะคะ ลงแล้วก็เห็นไหมพอลงปุ๊บ2ปั๊มนี่เองนะคะ2ปั๊มได้ทั่วหน้าเลยหรอว่านะคะ โอเค นะคะก็ feel นี้เดี๋ยวลง contour ใครชอบลง contour ก็ลงไปนะคะ เดี๋ยวให้ดู อีกทีก่อน นะคะ ก็จะได้ผิวประมาณนี้ นะผิวประมาณนี้ จะบอกว่า ขอบอกอีกอย่างหนึ่งว่า2รุ่นนี้สีรองพื้นอ่ะมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นใครที่มีรุ่นนี้อยู่แล้วอ่ะต้องไปลองใหม่นะลองใหม่นะแต่รุ่นนี้เราใช้เบอร์128นะพอดีผิวเราเป๊ะเลย ผิวแบบผิวกระจ่างขึ้นมานิดนึงนะกระจ่างขึ้นมานิดนึง contour นิดนึง พอเป็นแบบพิธี เธอฉันไปดูหนังเรื่องวิมานหนาม จะบอกว่าฉันชอบมากเธอเคยไปดูแล้วยังตอนแรกอ่ะไม่ได้ตั้งใจไปดูนะเพื่อนชวน ไปเมาท์มอยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เพื่อนบอกว่าอุ้ยวันนี้เวลาเหลือเราไปดูหนังกัน พอดูจบอ่ะ ฉันอ่ะชอบมาก <laughs> อินมาก <laughs> รู้สึกว่าอุ๊ยยกเจ๋งนะให้ฉันนะอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่นะคะ ชอบรู้สึกว่าหนังเนี่ยมันแบบ เดาเนื้อเรื่องไม่ได้เลยนะคะเราคือเราไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อไปก่อนเนาะอย่างที่บอกอะแบบว่าไปเที่ยวแล้วก็บังเอิญไปดูอะไรเงี้ยแล้วไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องย่อคือแบบเดาเนื้อเรื่องไม่ได้เลยว่าหนังจะไปแนวทางไหน หนังจะไปแนวทางไหนอะไรอย่างเงี้ย แบบพลิกไปพลิกมาเดาตอนจบไม่ได้เลยแบบเดาแบบ ไม่ได้อ่ะ อุ้ยหนังจะจบแนวไหนอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยตายแล้วแบบ พอจบปุ๊บแบบฉันร้องไห้อะเธอแล้วแบบ โอ้ย ใครไม่ดูไปดูนะจ๊ะ โอเคเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวตรงนี้เราค่อย contour ฝุ่นเอาเนาะวันนี้นะคะ แป้งฝุ่นนะคะเราจะใช้ของ Fenty นะ Fenty อันนี้เราแบ่งมาใส่ขวดนะเพราะว่ามันจะได้พกง่ายในกระเป๋าเครื่องสำอางเนาะของ Fenty นะคะตัวที่เป็นฝาออกเงินเงินหน่อยนะคะเดี๋ยวจะผสมกันระหว่างสีลาเวนเดอร์นะคะกับสี สีอะไรนะ banana นะคะลาเวนเดอร์กับ banana นะคะเดี๋ยวผสมกันแล้วก็เวลาผสมอันนี้เลยเหมือนแบบเวลาเราไปแต่งหน้าให้ลูกค้าเลยเราผสม เนี่ยคือนี้ นี่นะ เนี่ยง่ายมากเธอฉันชอบมากอ่ะ คือแบบแบ่งใส่ขวดแบบนี้นึกออกไหม แบ่งใส่ขวดอย่างเงี้ยแล้วเราจะผสมมันง่ายมากแล้วใช้ง่ายมากเลยอ่ะ คิดได้ไงอ่ะคิดไม่รู้คิดได้แล้วเนี่ย ต้องลองหาแฟนมาก่อน เอานะคะ เมคใต้ตานิดนึงก่อน คือดีอ่ะฉันชอบ คือแบบ นะฮะ ก็จะได้ feel นี้ เห็นยัง จริงๆนะเมื่อวานทำคลิปแล้วคือไม่ได้กด record จ้ะ จะรีวิวColourpop เซตใหม่นะคะเซตใหม่ก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ใช้ไปเลยนะคะ จะบอกว่ามันจะมี ตัวเนี้ยนางเซลของ Harry Potter ซึ่งฉันชอบมาก Harry Potter แล้วได้มาอันเดียวด้วยนะ ดูดิ สวยมาก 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 ชอบมากนะคะแล้วจะมีตัวแบบ มาคือฉันกะว่าจะมาอัปเดต Colourpop นะคะก็ไม่ได้อัปเดตเนาะ เนี่ยพวกมันจะมีพวก blush ออกใหม่ blush and cheek แล้วก็ blush อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีตัวเซลล์ตัวนี้นะคะ นะคะเดี๋ยววันนี้ไม่เป็นไรเนาะช่างมันนะคะ ช่างมันนะจ๊ะ เดี๋ยวจะวันนี้จะลง Eyeshadow นะคะกับตัว Harry Potter ซึ่งถามว่านางออกมาสักพักแล้วไหมออกมานานแล้วนะคะ แต่ว่านางลดราคาแล้ว Harry Potter นี่เป็นอะไรที่แบบว่า อยู่ในดวงใจฉันนะ เป็นหนังโปรดนะ ฉันก็เลย F มาเลยจ้ะนะคะ ไม่ได้ F มาเผื่อทุกคนนะคะ เราไม่ได้ F มาเผื่อนะ เพราะว่าน่าจะหมดแล้วหรือว่ายังไงนี่แหละนะ วันนี้เดี๋ยวจะใช้ Eyeshadow ของ Harry Potter เนาะนะคะ เอาจริงๆนะ เห็นสีแบบนี้นี่คือครบนะ ครบเลยอะ่ะ โอ้ยชอบมาก เดี๋ยวรอบหน้าจะพยายามสั่งมาเผื่อนะคะ ถ้านางยังมีนะ แต่เราว่ามันไม่มีแล้วอ่ะ มันเป็น limited edition อ่ะ ประมาณนั้นแหละนะ แล้วก็มันจะมีตัวเนี้ยลดราคา สีออกประมาณม่วง นะคะ ม่วงชมพูเทาๆนิดหนึ่ง นะคะ เป็น glitter เป็น shimmer เป็น metallic นะคะ มีอยู่ในนี้หมดเลย นะคะ ฉันสั่งมาเผื่อ 1 อัน ใครจะเอาก็รีบไปตำนะคะ ลงไว้ให้แล้ว อันเดียวนะ สั่งเผื่อมาอันเดียว ใครจะเอาก็เอานะคะ เป็น สีสวยดี เธอ วันนี้ฉันได้อายไลเนอร์มา2อัน นะคะ เป็นแบบจุ่มกับแบบ อะไรนะเขาเรียก เป็น liner อะ ดูแบบ นี่ ตรงเนี้ยเขาแถมอันนี้มา แบบไว้ทาบ อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วเขียนไป ได้เหรอแม่เนี่ย เธอมันไม่แบบ ยังไง ยังไง โอ้ยเป็นรอยเลย อ่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่ ไปแต่งตามานะคะ เพิ่มแก้มนะคะ สรุปว่า เดี๋ยวขอเติมลิปก่อน วันนี้ลิปเราใช้ของ L'OREAL นะคะ 339 นะคะ Le Wood Brunch สีออกแบบแดงก่ำๆหน่อย นะคะ เนี่ยดูสิสวยมาก สีนี้นะคะ นี่ประมาณนี้ นี่เธอรองพื้นยังติดอยู่เลย นี่รองพื้นนะคะ เห็นไหม ของเขาเลิศนะ ของเขา finish อ่ะเดี๋ยวค่อยมาสรุปนะ เดี๋ยวขอเติมลิปก่อน นะคะสี339เนาะประมาณนี้นะคะ อ่ะเดี๋ยวจะออกไปข้างนอกแล้วนะคะแล้วก็ขอสรุปตรงนี้ก่อนนะคะขอสรุปว่า เป็น รองพื้นนะคะเรานะคะเมื่อกี้แต่งไปสักพักแล้วแล้วก็รู้สึกว่าหน้าแบบมันขาวๆลอยๆหม่นๆยังไงไม่รู้นะคะก็เลยเปลี่ยนนะคะมาเป็นเบอร์200แทนนะคะ แต่งเบอร์200แทน นะคะก็จะได้ผิวประมาณนี้ นะคะผิวเอาสวยเลยนะคะสีนี้นะคะสำหรับคนผิว medium นะแนะนำเลย200นะคะ Under Warm Undertone เป็น Warm Tone นะคะ นะคะ200อาจจะใครสีผิวเข้มกว่าเรานิดนึงนะคะ เดี๋ยวอาจจะเป็นสีต่ำลงไปกว่านั้นนะคะสี200เดี๋ยว200นะคะ100 250 260อะไรอย่างเงี้ยนะ medium แล้วก็ medium tan ลงไปนะคะเราใช้เบอร์200นะรู้สึกว่าอุ้ยสวยชอบมากนะคะหน้าผ่องและ อีกหนึ่งประเด็นคือ ไม่แนะนำให้บิวนะคือลงแล้วก็เกลี่ยไปเลยนะคะแล้วก็ ใช้คอนซีลเลอร์อย่างระมัดระวังนะคะเราว่าเมื่อกี้เราลองบิวดูแล้วนะคะบิวได้นิดหน่อยนะโดยการใช้แบบ ใช้แปรงนะคะในการแบบ tap เพิ่มนิดหน่อยนะแนะนำเน้นย้ำเลยนะว่านิดหน่อย และที่สำคัญนะคะอันนี้คือต้องจำไว้เลยว่า ให้ใช้แป้ง setting นะคะที่มันบางและเบานะคะหรือไม่ใช้ก็ได้นะแต่เราวันนี้นะเราใช้แป้ง setting ของนานะคะของนา นะคะ ใช้แป้ง setting ที่มันบางและเบานะคะอย่าใช้แป้งผสมรองพื้นใช้แป้งผสมรองพื้นแล้วมัน crack มันหยานะคะมันแบบ มันดูแบบว่าหยาขึ้นมาเลยนะคะถ้าใช้มีความหนาขึ้นมานะเพราะฉะนั้นแนะนำนะคะอย่างนี้เลยคือ ไม่จำเป็นไม่ต้องบิวนะคะและใช้แป้ง setting ที่แบบบางและเบานะคะบางๆเบาๆนะคะแล้วก็จะได้ผิวสวยแบบนี้เลยนะคะ นาง finish นะคะเป็น soft matte นะคะแต่มีความ glow เล็กๆนะคะสวยถือว่าสวยคุ้มในราคา500กว่าบาทเนาะใช่ไหม ในราคา549บาทถือว่าคุ้มนะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้ไปทดลองทั้งวันเนาะเดี๋ยวออกไปข้างนอกนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะ record มาให้ดูนะว่า ผิวที่โดนแสงธรรมชาตินะคะจะให้ feel ยังไงนะคะแนะนำเลยนะคะแนะนำสำหรับคนผิว medium นะ200นะคะ250นี่คือกำลังดีกำลังสวยนะคะ เราขยับมาเป็น200นะคะ ก็จะได้ผิวนี้ถือว่าชอบมากนะวันนี้คือชอบมากสิ่งสำคัญนะสำหรับตัวเรานะคะเลือกสีรองพื้น ให้ใกล้เคียงสีผิวเราที่สุด เธอจะแต่งหน้าสวยขึ้น 50% อันนี้คือเรื่องจริงนะคะ วันนี้ชอบลุคนี้มากนะคะ แล้วก็ มีเมษานะคะฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ในการกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวมีคลิปมีอะไรดีๆ ก็มาทำคลิปนะคะ แล้วก็สามารถสนับสนุนเมษานะ ได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้นะคะโอเค วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ ถือว่าชอบนะคะ ชอบมาก Infallible นะคะ 32H นะคะ Hour นะ Fresh Wear สวย โอเค อันนี้คือ หน้าสดค่ะให้ดูใกล้ๆประมาณนี้นะคะ คือแบบเป็นนาง finish เป็น matte นะคะ soft matte แต่จะมีความ glow นิดๆนะคะ อันนี้รองพื้นที่เราใช้เบอร์ 200 นะ สวยมาก ผิวสวยมาก หน้าผ่องมากดูไกลๆนะคะ ดูหน้าดูคอ นะคะ โอ้ถือว่าโอเคนะ ดีเลยแหละนะคะสำหรับรองพื้นราคานี้นะคะ แต่ว่าแนะนำว่านะคะ ให้เลือกสีรองพื้นให้เข้ากับสีผิวตัวเองมากที่สุดนะคะ แล้วผิวจะสวยมาก นะคะ โอเคให้ดูใกล้ๆก่อนไป โอเคนะคะ ดี